สวัสดีครับ สวัสดีครับ สมาชิกทุกๆท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอฮานอยปกตินะครับ วันนี้ฮานอยปกติจะเป็นภาพขาวดำแบบนี้นะครับเป็นจำเป็นสัญลักษณ์ไว้เลยนะครับ ถ้าเป็นภาพขาวดำแบบนั้นคือฮานอยปกติฮานอยปกติจะออกทุกๆวันเวลาประมาณ 18.00 น.นะครับ ก็คือ 6 โมงเย็นนะ แนวทางช่อง vip tammada ก็จะมาวางเลขเด่นตามนี้จดไปก่อน อันนี้คือฮานอยปกตินะครับเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังทีหลังนะ จดไปก่อน จดแล้วใช่ไหมครับ ก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมทุกคลิปทุกคลิปเลย ก็ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมทุกวันทุกวันนะครับ วันละ4คลิปนะครับฮานอยเฉพาะกิจฮานอยพิเศษฮานอยปกติคืออันนี้แล้วก็ฮานอย VIP นะครับ ฮานอยก็คือหวยเวียดนามนะครับจะชี้แจงให้คนที่เข้ามาใหม่ทราบด้วยนะครับ ท่านที่มาใหม่ให้พิจารณาก่อนนะครับให้ศึกษาก่อนนะครับ ก่อนนำไปลงทุนนะ เพราะว่าแนวทางช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอเลขเด่น3ตัวแบบนี้นะครับ4 5 6 เน้นที่4กับ5ฟันธงที่4นะครับ6คือตัวกันนะ พิจารณาก่อนนำไปใช้นะครับสำหรับคนที่จะเอาไปลงทุนนะ สมมติว่าใครยังไม่ได้เอาไปลงทุนลุ้นลมเพื่อความบันเทิงก็ไม่เป็นไร แต่ถ้าใครเอาไปลงทุนมันก็มีเงินมีทองเข้ามาเกี่ยวข้อง เพราะฉะนั้นให้ระมัดระวังให้ดีนะครับ หลักการพิจารณาก็มีประมาณ 2-3 ข้อนะ ข้อที่1ชอบไหม4 5 6เนี่ยชอบไหม ข้อที่2ไปชนกับคนอื่นตรงกับเขาไหม ข้อที่3ก็คือ พร้อมไหม พร้อมก็คือทุนนะครับทุนนี่ต้องหาร2หาร3นะเผื่อไม่ได้ไปต่อนะครับ กันไว้อย่าให้เดือดร้อนตัวเองและคนอื่นนะครับประมาณนี้นะเพราะว่าเคยมาก่อนแล้วถึงได้รู้ประมาณนี้ก็ระมัดระวังเรื่องเหล่านี้นะครับ ก็ มานำเสนอแนวทางแบบนี้ทุกวันทุกวันนะครับ เราได้เด่น4 5 6แล้วนะ4 5 6ฟันธงที่4นะก็เล่นสาย4นะครับ 4 8 8 4 4 9 9 4 4 0 0 4 4 1 1 4 4 2 2 4 4 7 7 4 แล้วก็4 4กันไว้ด้วย จะรูดก็ได้นะครับรูด4กับ5นะครับรูด4กับ5เน้นบนกันล่างนะครับสายรูดส่วนมากจะไม่พลาดนะสายรูดนะส่วนสายเจาะเนี่ยส่วนมากจะหลุดบ่อยเพราะว่าเจาะนี่มันเจาะยากหาคู่จับยากอยู่ประมาณนี้นอกจากมั่นใจจริงๆค่อยเพิ่มทุนนะครับประมาณนี้นะก็ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับเฮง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 นะครับฮานอยปกตินะครับ6 โมงเย็นนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ